สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MFU Tour EP สอง ค่ะ เย้ ก็ตอนนี้นะ อากาศแบบร้อนแบบโคตรร้อนเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางลานดาวตรงนี้เลยนะ คือลานลานดาวแต่จะเป็นจุดแรกที่ทุกคนเข้ามาจากแบบข้างนอกทางนี้ก็คือวืบแรกเข้ามาก็จะเห็นเป็นหน้าสมเด็จย่าตรงนี้เลย อืม แล้วรอบๆทุกคนจะเห็นว่ามันจะเป็นตึกเรียนล้อมรอบไปหมดเลยอย่างนี้ ก็คือตึกตึกนี้ถ้าเข้ามามันจะอยู่เข้าจากข้างนอกก็จะอยู่ฝั่งขวามือของทุกคนอ่ะจะเป็นตึก อี สอง ซึ่งเป็นตึกสำนักวิชาเราแล้วก็จะมีนิติ แล้วก็มี cosmetic sci เออที่เราจำได้ แล้วก็ตึกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตึก อี หนึ่ง ที่เราจำได้มีแต่เอ่อศิลปมีแต่เป็นตึกของแบบศิลปศาสตร์ ถ้าเราจำไม่ผิด เพราะเราแบบไม่ค่อยได้มายุ่งกับตึกนี้เท่าไหร่ แล้วก็รอบๆเนี้ยก็จะเป็นแบบอาคารเรียนหมดเลยเออจริงๆเราเดินพาพาพาเดินวนก็ได้นะ ลิ้นพัน เออ เดี๋ยวเราเดินพาวนรอบนี้ก็ได้ แต่เราคิดว่าตึกอ่ะเขาคงน่าจะยังแบบไม่ได้ให้เข้าอ่ะ อืม ขนาดนั้น เพราะว่าแบบห้องเรียนมันก็มีแบบเยอะมากจริงๆ แล้วก็เนี่ยตรงลานดาวตรงนี้ก็คือเขาจะแบบเป็นที่ที่แบบพาหมามาเดินเล่น แบบมานั่งกันชิลๆตอนเย็นๆได้ เราเคยลงคลิปไปแบบคลิปก่อนว่าแบบตอนที่ MFU Evening Activity อืมแล้วก็จะมีแบบคือเขามาชิลแบบมานั่งชิลแล้วก็แบบว่ามาวิ่งออกกำลังกายกันตรงลานดาวแบบมาวิ่งแก้บนอะไรเงี้ย ก็คือก็จะมาในโซนเนี่ยในโซนเนี้ยอืมเขาก็จะมาวิ่งกันประมาณนี้ แล้วก็พวกพวกกิจกรรมอะกิจกรรมแบบปีหนึ่งเนี้ยก็จะแบบมาจัดตรงลานสมเด็จย่าเงี้ยพวกแบบพิธีแบบเรียกว่าอะไรอะ fitting อะเออเราก็จำไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็แบบที่พี่รับปริญญาปีสี่ที่จบพี่ที่จบอะไรเงี้ยอืมเขาก็แบบจะมาจัดกันตรงนี้ แล้วก็แบบมันจะเป็นแลนด์มาร์คที่ว่าเออ คนเขาจะมาถ่ายรูปกันถ้าแบบ <laughs> ถ้ามาถึงที่นี่ อืม นี่ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าทางไปทางวนของเราแหละ อืม นี่คือเนินนรกนะทุกคน คือทางลง ให้เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าเราไปโซนดีหนึ่งเราจะถ่ายขึ้นมาจากทางนู้นดีเหมือนกันก็จะมาเจอกัน อืม ตอนลงอ่ะไม่เท่าไหร่นะ แต่ตอนขึ้นอ่ะ โคตรเมื่อยแล้วพูดเลย อืม เดี๋ยวเราพาเดิน พาเดินวนแล้วเราก็จะกลับไปตึก อี สอง เหมือนเดิม อืม ก็คือชันมาก มันก็จะแบบเป็นโซนแบบตึกเรียน เงียบๆ อืม เนี่ยเป็นตึก เอส หนึ่ง เนี่ยนี่ก็จะเป็นตึก ซี หนึ่ง มันคือมันต้องขึ้นไปหลายชั้นมากเลย เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะทุกคน เราน่าจะไม่ไหว <laughs> มันจะเป็นทางเชื่อมแบบรอบลานดาวก็คืออันนี้คือเป็นเนินเด้อ ไม่ใช่พื้นเรียบเด้อ สุดยอดไปเลย นี่ตรงนี้เป็นทางเชื่อมไป เอส สอง ก็จะมีโต๊ะให้นั่งทำงาน เย้ เรามาถึงใจกลาง กลางลานดาวกันแล้ว นี่ อันนี้จะเป็นตึกอธิการนะ สำนักงานอธิการบดีจะอยู่นี่ เห็นไหม มีซูม ก็คือจะอยู่เหมือนแบบอยู่หลังแบบรูปสมเด็จย่าไปอีก อืม โอ้ยเหนื่อยวะ แล้วถัดออกไปก็จะเป็นทางขึ้นตึก คือตึกเรียนนั้นมันแบบซับซ้อนไปหมด แบบทางเชื่อมเอ่ยอะไรเอ่ยแกต้องไปเดินหาเอา ก็จะเป็นอาคารเรียนรวมอีก ซี สอง จริงๆตรงเนี้ย ระหว่างทางเนี้ยมันก็ <laughs> มันก็เป็นที่แบบ ที่เคยแบบมาตั้งแถวรอทำกิจกรรมเหมือนกันนะ แบบทำกิจกรรมที่ ซี โฟร์ ซี โฟร์ คือจะเป็นแบบหอประชุม หอประชุมรวม หอ ที่ว่าหอประชุมหลักอะ หอประชุมสมเด็จย่าแบบเขาเอาไว้จัดกิจกรรมแบบรับแขกกิจกรรมมอใหญ่หลักๆประมาณเนี้ย อืม ก็จะมีทางเชื่อมลงไปอีก อ่า เดี๋ยวมันเชื่อมไป อันนั้นจะเป็นทางไป ซี โฟร์ นะ แต่ว่ามันก็จะไป ซี โฟร์ เลย แต่ถ้าเราลงทางเนี้ย มันจะผ่านอาคารเรียน นี่ ซี สาม ก่อน เดี๋ยวเราพาไปดู คือ ซี สาม มันจะเป็นแบบอาคารรวมแบบใหญ่อะ เหมือนว่าเรียนแบบรวมกับสำนักอื่นอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็จะแบบมาเรียนที่ห้องนี้หรือแบบเรียนทั้งสำนักแบบร้อยสองร้อยกว่าคนก็จะมาเรียนที่นี่ นี่ทางบอกก็มี มีมีหลายแหละไม่ใช่ไม่ใช่มันจะสามสี่ห้องเลยมีข้างบน เนี่ยก็คือสอง ประตูเนี้ยกับประตูเนี้ยคือเป็นห้องเดียว แล้วก็อันเนี้ยอีกห้องหนึ่งก็ จะเห็นว่าห้องค่อนข้างใหญ่เลยแหละ ถ้าได้มีโอกาสแบบได้มาเรียนในมอก็หลายคนน่าจะได้มาเรียนตรงห้องเนี้ยแหละเรียนรวมเรียนอะไรเออแบบ คนเยอะมาก เนี่ยแล้วแบบมันก็จะมีทางเชื่อมลงไป แบบเป็นลานจอดรถอีก แล้วถ้าเดินตามทางมา เราก็จะไปโผล่แบบอาคาร ซี โฟร์ ที่มันเป็นอาคารแบบจัดกิจกรรม อันนี้คือกำลังจะสุดแบบ รอบลานดาวแล้วนะ อันนี้คือเป็นอาคารหอประชุมสมเด็จย่านั่นเอง นี่ จะเป็นห้องประชุมใหญ่ ข้างในคือเราจะบอกว่าแบบ โคตรหรูอะคือแบบเหมือนเหมือนโรงหนังอะเพราะว่าเก้าอี้อะเก้าอี้มันคล้ายๆโรงหนังแล้วแบบมันนุ่มแบบมันนุ่มมากแล้วแอร์แบบแอร์ก็เย็นนะ แล้วแบบเก้าอี้คือแบบเหมาะกับ เรียกว่าอะไรวะ เหมาะกับสรีระตอนนอนอะแบบ <laughs> ลงไปได้เลยคือสบายมาก แล้วพอ เราผ่าน ซี โฟร์ มาปุ๊บมันก็จะมีทางเชื่อม ทางเชื่อมต่อไปตึก อี สอง อันนี้คือก็จะสิ้นสุด ครบรอบแหละ ปุ๊บแล้วก็จะมาโผล่ลานดาวเหมือนเดิม แล้วก็จะมีทางลง ไป อี สอง ทางนี้ ก็ชันมาก นี่เห็นป้ายมหาลัยคือเหมือนท้องฟ้าสวยนะแบบท้องฟ้าแจ่มใสแต่คือจริงๆอะร้อนมาก ตอนนี้เราอยู่ที่โรงอาหาร อี สอง นะ ก็คือมันจะอยู่ใต้ตึก ตึก อี สอง นั่นเอง ตึก อี สอง ก็คือเป็นตึกสำนักวิชาเรา เป็นคอตึกของสำนักพยาบาล มีนิติ แล้วก็เหมือนจะมีวิทย์เครื่องสำอางอีกหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ อืม ก็อันนี้จะเป็นโรงอาหาร แล้วก็จะมีแบบ ร้านถ่ายเอกสาร มีเซเว่นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว ถ้าข้างบนมันพอถ่ายแบบชั้นที่เราเออได้ใช้บ้างเงี้ย เออเราอาจจะแบบถ่าย รอบๆให้ดูได้บ้างนะ เดี๋ยวไปดูกัน ตรงนี้จะเป็นร้านถ่ายเอกสาร อ๋อ ลิฟต์ลิฟต์จะอยู่ข้างล่างนี้ จะบอกว่าลิฟต์ช้าอยู่นะที่นี่ อันนี้จะเป็น จะเป็นชั้น ชั้นเชื่อมจากลานดาวตรงกลางนั่นเอง ก็จริงๆตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก เพราะว่ามันเป็นตึกแบบ ตึกสำนักวิชาเราอาจจะแบบเอามาใช้แบบใช้เรียนแบบมาส่งงานอาจารย์มาอะไรแบบประมาณนี้เฉยๆ อันเนี้ยจะเป็นชั้น ชั้นหนึ่งที่มันจะเชื่อมจากข้างนอก แต่ว่าถ้าเป็นตึกสำนักเราจะต้องลงแบบชั้นที่สำหรับเราใช้ก็จะแบบลงไปอีกชั้นหนึ่ง น่าจะถ่ายได้ อันนี้จะเป็นชั้น G จะเป็นชั้นที่แบบเออส่วนใหญ่เราใช้ใช้เรียนใช้อะไรอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องสโมห้องสโมอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น จะเป็นห้องเรียน อืม คือมันจะมีหลายหลายห้อง G หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยตรงฝั่งเนี้ยก็จะเป็นห้องเรียน ห้องเรียน นี่ก็เป็นห้องเรียน นี่ก็เป็นห้องเรียน อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน ที่เป็นลานดาวเชื่อมออกไปดีกว่า ก็จะเห็นจากป้ายชั้นเมื่อกี้เลยนะที่ว่าเออแต่ละชั้นอาจจะเป็นตึกของสำนัก สำนักอะไรบ้าง สำนักเราก็จะใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะชั้นสาม อืม ชั้น G นี่ก็เหมือนเป็นแบบ ห้องเรียนที่แบบเออสำนักไหนก็แบบเอามาใช้ได้อะแต่แบบเหมือนว่าน่าจะต้องจองก่อน อืมแบบสำนักแบบที่ตึกเนี้ยนะ ไม่มีใครใจ นี่มันก็จะออกมาก็จะเป็นลานดาวแบบนี้เลย ร้อนมาก
ค่ะบรรยากาศ ทำไมต้องเดินตากแดดด้วย เราสามารถ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผัง ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก อี สี่ แล้วนะ มันก็จะเงียบๆเหมือนเดิมเลย ก็มันอันเนี้ยมันจะเป็นตึกแบบตึกใหม่ ตึกแบบอาคารเรียนใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างแบบล่าสุดอะ อืม ก็ อันเนี้ยมันก็จะเป็นห้องแบบ อันเนี้ยห้องเอาไว้จัดแบบพวกกิจกรรม ห้องประดู่สองห้องประมาณนี้ ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นลาน ตรงเนี้ยก็จะเป็นลาน แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยมี มีคาเฟ่ไทยเรียนมา ร้านกาแฟตรงนี้ แต่ปิดอยู่แหละ อืม นี่ห้องเรียนมันก็จะแบบ ตึกมันก็จะประมาณเนี้ย แต่แบบตึกข้างล่างล่างๆอ่ะ น่าจะเป็น ห้องเรียนหรือสำนักงานเราเรายังไม่เคยไปห้องข้างแบบโซนล่างๆส่วนมากเราจะอยู่แต่แบบโซน โซนบนๆแบบมาเรียนอะไรอย่างงี้เฉยๆ จริงๆส่วนตัวเราว่าที่เนี่ย ห้องเรียนอ่ะมันดูแบบ เรียกว่าไงมันดูน่าเรียนนะแบบสีสีแบบเฟอร์นิเจอร์เขาสีเก้าอี้สีห้องเนี้ย มันดูแบบสบายตาดีอะแล้วแบบมัน มันน่าเรียนอะแต่แบบ ถ้ามีถ้ามีรูปที่เราเคยเรามีรูปที่เคยถ่ายอยู่ถ้าไม่งั้นเราจะเอาไป จึ๊ด อืม มันก็ประมาณนี้แหละคิดว่าเขาน่าจะแบบไม่ได้ให้เข้าตึกอะอืม ก็เข้ามีห้องเรียนมันก็จะเนี่ยโซนที่เราได้ไปก็จะมีเนี่ยชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ด อืมประมาณนี้ตอนนี้เราอยู่ชั้นห้านี่ ห้องประดู่สองห้องก็จะอยู่ฝั่งนี้ของเรา อืม ค่ะก็คลิปคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะพาไปที่ไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะ แล้วก็ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะ ก็ เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปเลยค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย ผิดด้าน จริงๆ ตรงเนี้ยก็มาถ่ายรูปสวยๆได้นะทุกคน เราก็เคยมาถ่ายรูปอยู่เหมือนกัน เราเคยถ่ายทั่วมอแล้วมั้ง แล้วเราก็ค้นพบกับทึมทึมทึม ว้าวปิดคลิป